สวัสดีจ้าพ้อกันกับหล่าน้อยเมืองขอนแก่นอีกแล้ว ช่องพาเฮ็ดพาทำพากินจ้า พาสร้างรายได้มื้อนี้หล่าสิพามาเฮ็ดยำแหนมคลุกจ้ะหรือว่ายำข้าวคลุกจ้ะสูตรโบราณเนาะสูตรบ้านๆเฮาที่ว่าย่าจ๋าเคยเฮ็ดให้กินจ้ะส่วนผสมเฮาก็มีอิหยังมากจ้ะส่วนผสมก็สิมีสำหรับข้าว แล้วก็สิมีรสดี มี เกลือพริกแกงน้ำมัน แป้งโกกิ อันนี้ก็คือแหนมจ้ะแหนมหมูเฮาเฮ็ดเองเด้อจ้ะมีมันพร้อมมีไข่มีถั่วลิสงน้ำตาลชูรส พริกผงบักนาว หอมแดงขิงซอย แล้วก็เป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักหอมเปรย์จ้ะ มาจ้ะเฮามาทำการผสมข้าวกันก่อนเนาะ ว่าข้าวทอดเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เม็ดมันสวยเม็ดบ่เละจ้ะมาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้ะ ส่วนประกอบของข้าวทอดนะจ๊ะบ่มีอีหยังหลายจ้ะอันดับแรกเลยจ้ะใส่พริกแกงลงไปจ้ะ ตามสูตรเฮาเลยเนาะผู้ใดมักพริกแกงหลายพริกแกงน้อยเป็นแบบจั่งใดก็ใส่ลงไปได้อจ้ะสำหรับปลาลาสิใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่จ้ะ ไข่ไก่นะจ๊ะตอกลงไปจ้ะไข่ไก่ หลังจากนั้นใส่แป้งกรอบ ทอดกรอบจ้ะใส่แป้งทอดกรอบลงไปประมาณช้อน1ช้อนเด้อจ้ะ2ช้อนจ้ะ2ช้อนบ่พูนเนาะจ้ะใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะนิดนึง เราก็มาทำการคนกันจ้ะ มาจ้ะเรามาทำการขยำกันเลยเนาะ นี่จ้ะคนเข่าเข้าไปเลยจ้ะให้เข่าเข้าไปในนี่ เห็นบ่เนาะเนาะนี่จ้ะ อย่าบีบแห้งเด้อจ้ะบีบแห้งแล้วข้าวเฮาสิเละข้าวนี่เฮาเอาแช่ตู้เย็นไว้ก็หั้งดีจ้ะเขาสิเป็นเม็ดไผเม็ดมันเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะสูตรโบราณเฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้จ้ะง่ายๆจ้ะ บ่มีอิหยังหลาย ถ้าบ่มีแป้งทอดกรอบสมัยก่อนเขาเจ้าก็ใช้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวเฮาธรรมดานี่ล่ะจ้ะโรยลงไป เสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิมาตั้งเตาเนาะพี่น้องนี่จ้ะคลุกได้แล้วได้สีสวยบ่จ้ะข้าวเราก็เป็นเม็ด เราก็มาทำการปั้นแล้วก็มาตั้งเตากันเนาะจ้ะ อันนี้เป็นข้าวที่ว่าเราปั้นแล้วเด้อจ้ะที่เราผสมแล้วบัดนี้เราปั้นบัดนี้เราสิมาทำการทอดจ้ะนี่ล่ะจ้ะปั้นแล้วสิออกมาหน้าตาจั่งซี้ข้าวเราก็สิบ่แตกจ้ะมาเบิ่งกันจ้ะเวลาทอดสิเป็นจั่งใดจ้ะ กลับมาแล้วจ้าบัดนี้น้ำมันมันเดือดแล้วเนาะบัดนี้เรามาเอาข้าวลงเลยจ้าข้าวที่เราเตรียมไว้นี่จ้ะข้าวทอดที่เราเตรียมไว้นี่เนาะ เอาใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำมันได้ที่แล้ว เอาลงทอดเลยจ้ะ เราบ่ต้องเอาไปชุบ เอาแป้งไปผสมน้ำเด้อจ้ะเอาลงในข้าวเที่ยเดียวเลยจ้ะแล้วเอาลงทอดแบบนี้ข้าวเราสิบ่แฉะข้าวเราสิเม็ดสวยแล้วก็สิแห้งแซ่บจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้ะ นี่จ้ะข้าวเราก็สิเริ่มได้ที่แล้วเนาะนี่จ้ะ มันสิเป็นจั่งซี้จ้ะ ทอดไปให้เรากะประมาณเอาจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวก็สิเริ่มกรอบได้ที่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตักออกกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะข้าวที่เราทอดออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นจั่งใดจ้ะเหลืองหน้ากรอบบ่จ้ะ มาจ้ะบัดนี้เรามาลงมือยำกันเลยจ้า มาเลยจ้าเรามาเริ่มการยำกันเลยจ้า นี่จ้าที่เราเฮ็ดไว้เห็นบ่ข้าวเราสิสวยจั่งซี้จ้ะ เครื่องหนึ่งมีคนลักไปกินแล้วจ้ะ อันดับแรกเรามาบี้ข้าวก่อนเด้อจ้ะ ให้ข้าวแตกออกจากกัน กำลังร้อนๆเลยจ้ะ ถ้าบ่อยากให้ข้าวแตกคักนะพี่น้องให้เอาไว้เย็นก่อนเด้อจ้ะ พอดีอันนี้หิวข้าวกันเนาะเลยเอาไว้บ่ได้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็ชมไปนำกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะไผสิบีบให้มันแตกเลยก็ได้เด้อจ้ะส่วนนี้แหนมหมูเราจ้ะเฮ็ดเองจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ หนังหมูเน้นๆจ้ะบ่ต้องย้านจ้ะ เพราะว่าเราเฮ็ดเองเนาะปลอดภัยเรา หมูสับบ่ต้องใส่จ้ะเพราะว่าหลาใส่หมูอยู่ในนี้มันหลายแล้ว ถึงว่าผู้ใดสิมักก็ใส่เนาะจ้ะเสียดายเนาะจ้ะถ้าอยู่เมืองไทยเรานี่ใส่กาก บักพร้าวได้เลยจ้ะนี่ ใส่กากบักพร้าวทอดไปพร้อมข้าว บอกเลยจ้ะว่า สูตรโบราณเราอีหลีเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าบัดนี้ ให้เรามาใส่หอมจ้ะหอมซอย ขิงซอยจ้ะ ไผมักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะ ตามด้วย บักพริกจ้ะ พริกป่นจ้ะ แล้วก็น้ำตาลอูมามิกับอูมามิจ้ะ ตามด้วย บักนาวจ้ะ บักนาวนี่ให้เฮาซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าบางเทื่อกะ แหนมเฮามันส้มไปแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องบ่ใส่หลายอันนี้ขอใส่ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ตามด้วยผู้ใดสิใส่น้ำปลาก็ได้หรือว่าสิใส่เกลือก็ได้จ้ะลงไปจ้ะ เฮาก็มาคนกันจ้ะ คนกันเนาะ พอเสร็จแล้วเฮามาใส่ถั่วจ้ะ ถั่วลิสงขั่วเนาะขั่วเองเฮา ถั่วลิสงขั่วแล้วมันตามด้วย หอมผักชีเลยจ้ะโรยลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยตามใจเลยเด้อจ้ะแล้วแต่ความชอบเนาะ จ้ะ ใส่ลงไปเนาะ มาจ้ะบัดนี้ล่ะจะพาไปจัดจานกันเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ นี่จ้ะ หนังหมูเน้นๆจ้ะ เฮ็ดไปตามสูตรนี้เลยจ้ะผู้ใดมักรสใดผู้ใดมักจั่งใดก็เฮ็ดไปแต่ว่าสูตรนี้บอกว่าสูตรเก่าแก่สูตรมาจากดั้งเดิมจากยายที่เพิ่นสอนมาจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขาย มาเนาะขายมาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่ นี่จ้ะมาจ้าล่ะสิพาไปจัดจานกันจ้า จัดจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้าแหนมคลุกสูตรโบราณเฮาจ้าแหนมข้าวคลุกสูตรโบราณเฮาจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามหล่าน้อยเมืองขอนแก่นนะเด้อจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับคลิปนี้หลาบอกเลยว่าหลาลืมพริกทอดจ้ะ <laughs> ลืมคักอีหลีจ้ะ สำหรับคลิปนี้หล่าน้อยเมืองขอนแก่นก็บ่มีอีหยังหลายก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่ติดตามจ้าขอบคุณจ้า